เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาได้เกิดอุบัติเหตุรถสิบล้อบรรทุกน้ำมันชนท้ายรถกระบะบนถนนสายสงขลาระโนดเยื้องกับธนาคารธกสสทิงพระหมู่สองตำบลจะทิ้งพระหลังจากตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกสิบล้อซึ่งบรรทุกน้ำมันดีเซลมา หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรชนติดอยู่กับเสาไฟฟ้าตะแคงข้างอยู่ริมถนนฝั่งขาเข้าสงขลาและเสาไฟฟ้าขาดอยู่ในสภาพที่เอียงแต่โชคดีที่ถังน้ำมันรถไม่ได้รับความเสียหายส่วนอีกคันเป็นรถกระบะซึ่งถูกรถบรรทุกน้ำมันพุ่งชนท้ายเสียหายจอดอยู่อีกฝั่งของถนนแต่คนขับทั้งสองคันปลอดภัยจากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุรถทั้งสองคันขับตามกันมาโดยรถกระบะอยู่หน้าแต่ได้วิ่งลงไปในแอ่งน้ำขังบนถนนทำให้น้ำกระเด็นใส่กระจกรถมองไม่เห็นทางและแฉลบมาเลนขวาซึ่งมันซึ่งรถบรรทุกน้ำมันขับตามมาจึงถูกชนท้ายและทำให้รถบรรทุกน้ำมันที่พยายามหักหลบได้เสียหลักปีนเกาะกลางถนนข้ามไปยังอีกฝั่งและไปชนกับเสาไฟฟ้าโดยหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าได้นำรถเครนมายกรถบรรทุกน้ำมันออกและยกเสาไฟฟ้าที่เอียงไม่ให้ล้มเพื่อเปลี่ยนเสาไฟใหม่และแก้ไขระบบไฟฟ้าในบริเวณดังกล่าวเพื่อให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ